ครับ มาดูข้อหกต่อเลยครับ น้องอ่านโจทย์เลยครับ พิจารณาไฮเพอร์โบลาที่มีแกนตามขวางอยู่บนเส้นตรง y เท่ากับห้า สัมผัสเส้นตรง x เท่ากับสี่ และ x เท่ากับลบสี่ และตัดแกน x ที่จุด หก ศูนย์ และลบหก ศูนย์ ข้อใดต่อไปนี้คือจุดตัดของจุดหนึ่งของไฮเพอร์โบลากับเส้นตรง x เท่ากับแปด ข้อนี้ก็จะเป็นความรู้ของเรื่องภาคตัดกรวยนะครับ เราก็จะต้องมีความรู้เกี่ยวกับไฮเพอร์โบลา เราก็ต้องใช้ข้อมูลต่างๆมาวาดรูปก่อน พวกภาพตัดกรวย ภาพตัดกรวยจะต้องวาดรูปนะครับ เราก็ลองมาวาดตามที่เขาบอกเลย แกนตามขวางก็คือแกนที่ตัดผ่านตัวพาราโบลาใช่ไหมครับ เส้นตรง y เท่ากับห้า เพราะฉะนั้นเราลองมาวาดดู ให้ตรงนี้เป็นเส้นตรง y เท่ากับห้าแล้วกัน สีชมพูนะครับ คำว่าพาราโบไฮเพอร์โบลา ถ้าสัมผัสเส้นตรง x เท่ากับสี่ และ x เท่ากับลบสี่ แต่ก่อนอื่นวาดเส้นตรงก่อนเลย เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าอะไรครับ ลักษณะรูปก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ รูปอาจจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับ และจากโจทย์ก็เขียนไว้แล้วว่าตัดแกน x ที่จุดหกศูนย์กับจุดลบหกศูนย์ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นรูปที่ออกมาก็จะเป็นก็จะได้เป็นตามนี้นะครับ อันนี้ก็จะคือไฮเพอร์โบลาของเราครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า อะไรครับจากรูป ดังนั้น จุดศูนย์กลาง ของ ไฮเพอร์โบลาเราอะครับ คือ คืออะไรเอ่ย จะเป็นจุดนี้ใช่ไหมครับ จุดนี้มีความก็จะเป็นศูนย์ห้า นะครับ ส่วนจุดยอด ทั้งสองจุด คือ คืออะไรเอ่ย คือสี่ศูนย์ใช่ไหมครับ โอ้ไม่ใช่นะครับ ก็จะเป็นจุดยอดคือจุดสองจุดนี้ อันนี้ก็จะเป็นลบสี่ห้า กับสี่ห้า ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวพี่จะเขียนสมการรูปทั่วไปของไฮเพอร์โบลาให้ดูก่อน ถ้าสำหรับตัวนี้ เราจะเป็นรูปสมการแบบนี้นะครับ สำหรับตัวนี้มันเป็น ตัวที่มีแกน x เป็น แกนตัดขวาง ก็จะได้ว่าเป็น x กำลังสอง h ก็แล้วกัน เราไม่รู้จุดยอดเป็นไง ลบ y ลบ k กำลังสอง หนึ่งนะครับ โดยที่ hk เป็นจุดยอด นะครับ ส่วน A นะครับ ส่วน A ก็จะเป็นระยะตรงนี้นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้น ข้อนี้จะได้ว่า เอช เค คือ จุดยอด และ A คือ สี่ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราใส่ลงไปสมการเราจะได้ว่าเป็น x กำลังสองส่วนสี่กำลังสองลบด้วย y ลบห้ากำลังสองส่วน b กำลังสองเท่ากับหนึ่ง เราต้องหาค่า b ก่อนนะครับ ตอนนี้ ทำไงเอ่ย เราไม่ทราบค่า b แต่ว่า เราทราบว่าไฮเพอร์โบลาผ่านสองจุดนี้ แทนค่าจุด ลบหกศูนย์ หรือ หกศูนย์ ลงในสมการ สมการให้ได้เป็นนี้นะครับ คราวนี้ ก็จะได้ไม่ว่าจะแทนอะไรก็มีค่าเท่ากันนะครับ เพราะว่าลบหกกำลังสองกับหกกำลังสองก็มีค่าเท่ากันอยู่แล้ว ก็จะได้ว่า หกกำลังสองหรือลบหกกำลังสองเป็นสามสิบหก สี่กำลังสองเป็นสิบหก y คืออะไร y เป็นศูนย์ใช่ไหมครับ ศูนย์ลบห้าเป็น ลบห้าลบห้ากำลังสองเป็นยี่สิบห้า ส่วน b กำลังสองเท่ากับหนึ่ง สี่สี่สี่เก้าใช่ไหมครับ ก็เป็นเก้าส่วนสี่จะได้ว่า ยี่สิบห้าส่วน b กำลังสองมีค่าเท่ากับ เก้าส่วนสี่ลบหนึ่งมีค่าเท่ากับห้าส่วนสี่ ฉะนั้น b กำลังสองจะมีค่าเท่ากับ ย้ายคูณสี่คูณยี่สิบห้าใช่ไหมครับ ส่วน ห้า มีค่าเท่ากับยี่สิบ ก็จะได้ว่า b กำลังสองมีค่าเท่ากับยี่สิบอันนี้เราไม่ต้องหาค่า b ออกมานะครับ เพราะว่าในตัวสมการเป็น b กำลังสองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมก็จะแทนกลับไปตรงสมการตัวเดิม นะครับ เราก็จะได้ว่าสมการ นำค่า b กำลังสองเท่ากับยี่สิบ แทนลงไป ในสมการดอกจันที่เขียนให้ดูเมื่อกี้นะครับ ก็จะได้ว่า x กำลังสองส่วนสิบหกลบด้วย y ลบห้ากำลังสองส่วนยี่สิบ เท่ากับหนึ่ง นะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็นสมการไฮเพอร์โบลาของเรานะครับ คราวนี้เราไปดูว่าโจทย์ต้องการทราบอะไรนะครับ โจทย์ต้องการทราบว่า ข้อใดต่อไปนี้คือจุดตัดจุดหนึ่งของไฮเพอร์โบลากับเส้นตรง x เท่ากับแปด พูดง่ายๆก็คือ เขาอยากรู้ว่าถ้าเรา ตัด กับเส้นตรง x เท่ากับแปด ไม่มีสีต่างกันเลย เอ่อ สีเดิมก็ได้ ก็จะเกิดจุดสองจุดนี้ใช่ไหมครับ เขาอยากรู้ว่า จุดใดจุดหนึ่งเนี่ยคืออะไร x เท่ากับแปด เพราะฉะนั้น ทำไงครับ ทำไงต่อ เราก็ต้องนำค่าแทน x เท่ากับแปดใช่ไหมครับ แทนค่า x เท่ากับแปด ลงใน สมการไฮเพอร์โบลา เพื่อหาค่า y ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจะได้ว่าเป็นแปดกำลังสองส่วนสิบหก ลบด้วย y ลบห้ากำลังสองส่วนยี่สิบ เท่ากับหนึ่ง คราวนี้แทนลงไป แปด แปด หกสิบสี่ สิบหก เอาสิบหกไปหารก็เหลือสี่ใช่ไหมครับ ลบด้วย y ลบห้า ทั้งหมดกำลังสองส่วนยี่สิบ เท่ากับหนึ่ง คูณทั้งสองข้างด้วย ยี่สิบ นะครับ ได้เป็น แปดสิบ ลบด้วย y ลบห้ากำลังสอง เท่ากับ ยี่สิบ ย้ายข้างได้ว่า เท่ากับ หกสิบ y ลบห้ากำลังสอง เท่ากับบวกลบ อันนี้ไม่มีกำลังสองแล้ว ใส่รูทไปเลย รูทหกสิบ เพราะฉะนั้นจะได้ว่า y มีค่าเท่ากับ ห้า บวกลบด้วยรูทหกสิบ นะครับ เพราะฉะนั้น แสดงว่า x เท่ากับ แปด แล้ว y มีค่าเท่ากับ ห้า บวกลบรูทหกสิบ นี่ก็คือจุดตัดของไฮเพอร์โบลากับเส้นตรง x เท่ากับ แปด เราก็ลองไปดูช้อยกันดูนะครับ ว่ามีหรือเปล่า แปด สาม บวกรูทหกสิบ ไม่ใช่ ก็เลยตัดทิ้งนะครับ แปด ห้า บวกรูทห้าสิบ รูทห้าสิบ ไม่ใช่นะครับ คอควายก็ไม่ใช่เหมือนกัน เพราะเป็น สาม กับรูทห้าสิบ ผิดทั้งสองอันเลย เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยจะตอบข้ององูนะครับ งองู คือ แปด บวกด้วยห้า รูทหกสิบ นะครับ เรามาสรุปความรู้ที่ใช้ในข้อนี้กันนะครับ สำหรับข้อนี้ โจทย์ก็ได้ให้ความเกี่ยวกับภาคตัดกรวยมา ก็จะมีข้อมูลให้มาเยอะแยะ เช่น y เท่ากับ ห้า สัมผัสเส้นตรง สอง เส้นตรง ตัดกับแกนนี้ที่จุด สอง จุด เราก็ต้องรู้รูปทั่วไปก่อน แต่วิธีง่ายสุดของภาคตัดกรวยคือ การวาดรูป พอวาดรูปเรานำจุดทุกจุด จุดหลักๆก็คือจุดศูนย์กลางกับค่า a หรือ b ถ้าโจทย์ให้มานำมาใส่ลง ตรงนี้นะครับ พอได้ความสัมพันธ์พวกนี้แล้ว เราทราบ ก็จะทราบสมการไฮเพอร์โบลาออกมาว่าไฮเพอร์โบลาคือสมการนี้ แต่โจทย์ไม่ได้ถามสมการถามหาจุดตัดเมื่อ x เป็น แปด ก็แทนค่า แปด ลงในสมการเพื่อหาจุดตัด สุดท้ายก็จะได้จุดตัดออกมาคือจุดนี้นะครับ แปด กับ ห้า บวกลบ หกสิบ เราก็ไปดูว่าช้อยข้อไหนถูก ข้อนี้ก็เลยตอบงองูนะครับ น้องก็ลองกลับไปดูนะครับ